ทุกๆสิ่งเกิดมาย่อมมีของที่คู่กันไม่ว่าจะเขาไม่ว่าจะคุณไม่ว่าจะผมหรือว่ามันก็อยากจะรู้เหลือเกินว่า I'm just the only one จะมีแฟนสักทีต้องครั้งละสามสี่พัน
หลังจากดำน้ำ
อยากจะชวนเธอไปดูพระอาทิตย์
ว่ายน้ำเดินริมทะเล เรียกว่าภารกิจของเราหรือว่าการเดทของเราในวันนี้มันคือที่ทะเลทั้งหมดการดินเนอร์ของเราในวันนี้เนี่ยผมจะจัดเอง แล้วจัดเป็นโซน private ส่วนตัว
ไปช่วยกันทำอะไรกินจิบไวน์กันเบาๆจ้องตากันให้ฟินก่อนจะบรรเลงเพลงรักบนชุดที่นอนซาตินนะ
Oh please โปรดส่งใครมารักฉันทีได้ไหม สักคนที่เป็นดังแสงตะวันในใจ อาจจะฟังดูเฉย but baby I don't lie
ใช้เวลาช่วงเย็นไปกับการจัดโต๊ะนะครับ จัดโต๊ะดินเนอร์ที่เตรียมเป็นโต๊ะ private โอเคเราไปจัดโต๊ะของเราเอง แยกเป็นส่วนตัวออกมาผ่านไปได้ด้วยดีนี่ก็คือเราก็พอจัดตรงนู้นเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งกลับมาแต่งตัวแล้วก็ พร้อมที่จะกลับไปดินเนอร์ครับ
เฟยก็ไม่ได้บอกอะไรมากก็แค่บอกว่าเออเดี๋ยวก็จะพาไปว่าดำน้ำเสร็จก็มาดินเนอร์คือแบบว่านางไม่ ใบ้อะไรเลย
ไม่ต้องหนาวมันทุกทีมันคงจะดีต่อหัวใจ
มาไหม
<laughs> ไปไหนมา
ไปไหนมา กินข้าวมามั้ง ขำอะไรอยู่เด้อขำ ทุกคนก็ต้องงงด้วยว่า
ถ้าไม่ใช่เพื่อนอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้ไปกินข้าวร้านหมูกระทะอะไม่ได้ไปเดทเลยให้ตายแล้วคราวเนี้ยก็ก็ไม่รู้ว่า พูดตรงๆเลยนะไม่รู้เลยว่าเขาต้องทำกันยังไงอะอยากจะแบบว่าพี่คะช่วยหนูหน่อยหนูไม่รู้จริงๆว่าหนูจะต้องทำยังไงอะ
กลัวอะไรพาไปกินข้าวไม่ได้พาไปฆ่า ถ้าพาไปฆ่าเดี๋ยวบอกแล้ว
โอ้ย
พาไปฆ่านี่ มืดกว่านี้ นี่สว่างไป รอดรอด
ต้องรอด
รอด เกิดอะไรขึ้นครับอุ้ยร้องไห้แล้วครับ เป็นอะไรทำไมร้องไห้ เกิดอะไรขึ้น ร้องไม่หยุดด้วย
โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
ทำไมดูน่ากลัว
กลัว กลัวอะไรอ่ะคือถ้า
เปล่า
ตกใจนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ เราไม่คิดว่า เขาจะร้องไห้เลยอะไรเงี้ย ก็ก็ ตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
แบบแบบเมื่อกี้มันช็อกไงแบบเจอไฟเจออะไรเจอการเซอร์ไพรส์มันก็เลยแบบตึ้งไป
คือเป็นคน กลัวการเซอร์ไพรส์ไปแล้วว่าตอนเนี้ย
ไม่ได้กลัวเราเราแค่ไม่รู้จะว่าเราจะรับมือกับมันยังไงเหมือนเคยแบบเคยหวังว่าเราเคยหวังสิ่งสิ่งหนึ่งปะ
อืม
เออแล้ววันนี้มันเกิดขึ้นกับเราแต่เราไม่รู้เราจะทำยังไงกับมันงงไหมเหมือนว่าเราหวังสิ่งสิ่งนี้มาแค่นั้นแหละ
อืมอืมอืมแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน
ใช่แล้ววันหนึ่งมันเจอเราก็ต้องทำไงต่อวะ
ครับยืนหน่อย
หึ
ยืนหน่อย
ยืนทำไม
เป็นของขวัญที่จะมาให้มันเป็นสร้อยเว้ยเป็นรูปหอยเดี๋ยวใส่ให้จริงๆเฮ้ยแค่นี้สวยแล้วเฮ้ย
ค่ะ <laughs> เฮ้ยชีวิตนี้คือมีคนมาทำแบบนี้ให้แล้วอ่ะคือร้องไห้เพราะดีใจแต่ว่าเพียงแค่เราไม่รู้ว่าเราจะทำกับมันยังไงเพราะว่าละเพราะว่าด้วยความที่เป็นโก้โก้เป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆแล้วก็เป็นคนที่อะไรก็ได้ง่ายๆพอเรามาเจอแบบนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าเราเราจะต้องทำยังไงแต่คือเราอะดีใจแล้วเราก็เลยร้องไห้
มันก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับสำหรับคนคนหนึ่งที่จะเหมือนเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนเลยก็ต้องก็ต้องใช้เวลามีอะไรอยากรู้อีกไหมจะหมดเวลานะหมดเวลานะเร็ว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 
ไม่อยากรู้แค่อยากอยู่ด้วย
เฮ้ย
ไม่เคยเจอหรอกแบบไม่เคยเจอคนที่แบบไม่ค่อยอยากรู้อะไรแต่แค่แบบแค่อยากอยู่ด้วยเฉยๆอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ชอบถามแล้วก็แบบแค่ชอบที่จะอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนอยู่ที่ไหนก็ได้แค่แบบอยู่ด้วยเฉย
สบายใจไหมตอนนี้เอาถามไม่ตอบ
ๆก็สบายใจไงคือเอาจริงถ้าสมมติแบบเลือกให้เดินพามาเซอร์ไพรส์ใช่ปะกับแบบเลือกพามาเดินเล่นเนี่ยก็เลือกพามาเดินเล่นนะเว้ยไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่รู้ว่าจะทำไงกับความหรูหราแต่ว่าถ้าเป็นความเรียบง่ายอะไรเงี้ยเออโอเคแบบ
ชอบความเรียบง่ายมากกว่า
ใช่เวลาเราทำงานเราเจอคนเยอะแล้วอะ
อือฮึ
ถูกปะเวลาส่วนตัวหรือว่าเวลาที่เราอยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งอะ
อือฮึ
เราแค่แบบแค่อยากอยู่กับเขาเฉยๆแค่อยู่แล้วสบายใจอะแล้วก็ได้มาอยู่ในที่ที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแค่ได้มาด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันใช่ปะก็รู้สึกดีแล้วอะเอาจริงๆซื้อข้าวมานั่งกินชายทะเลไม่ต้องแบบมีดินเนอร์ก็โอเคแล้วอะ
อืม
เออแค่แบบแค่ได้อยู่ด้วยแค่นั้นก็พอ
มันแค่รู้สึกดีอ่ะมันแค่รู้สึกว่า มันอบอุ่นแค่นั้นแหละ มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่เราหายไปนานมากกับความรู้สึกอบอุ่น มันแค่วันนี้มันอบอุ่นอะแล้วมันรู้สึกแบบ มันเต็มแค่นั้นเอง
จะหมดเวลาแล้วนะ อยากขออะไรไหม ขอก่อนได้ปะ
อะไรวะ
มันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่ ดีมากๆที่เราได้รู้จักใครเพิ่มมากขึ้นอีกคนหนึ่งในด้านลึกของเขาได้เรียนรู้ มุมมองใหม่ๆได้เรียนรู้ว่า เออทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้เขาผ่านเรื่องอะไรมาบ้าง อะไรที่ทำให้เขาคิดอย่างนี้นะ เกิดเรื่องนี้แล้วเขาจะรู้สึกอย่างนี้ยังไงรู้สึกว่ามันน่าสนใจ รู้สึกว่าเออนี่ เป็นเรื่องที่ ที่ดีมากๆที่ได้รู้จัก ได้รู้จักโกโก้ละกันครับ
เอาจริงๆว่าเดทนี้อ่ะมันก็จะเป็นความทรงจำหนึ่งของโก้ตลอดไป
ถ้า เป็นไปได้ อยากจะให้เดทมันจบลงแค่วันเดียว
ถ้าหากแบบไม่มีกล้องนะ ใช่จบ เพราะว่า ก็กลัวเสียใจอ่ะ ไม่รู้อ่ะก็แบบถ้าคบคบไปแล้ววันหนึ่งคนคนนี้ไปจากเราเราก็ต้องทำไงก็ต้องเดินออกไปจากที่อื่น แล้วก็ ไปเริ่มต้นใหม่ทำไม่ได้อะ
แสดงว่า ถ้ามากกว่านี้เราก็จะรู้สึกดี นะสิ
ใช่ ฉะนั้นคือแบบ จบดีกว่าคือโก้เองโก้กลัวว่า โก้กลัวการเริ่มต้นใหม่
ซุปตาของเรานิกกี้ณฉัตรครับเชิญเลย
โอ๊ ย
แล้วใครแล้วใครแล้วใครปิดไฟ
คุณสร้างสถิตินี่คุณรู้ไหมเนี่ย
มากสุดเหรอ
น้อยสุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สู้สู้
เขาก็บอกว่าอยู่ห้องคนเดียวค่ะผมก็บอกว่ากินพิซซ่าไหม <laughs> อีนี่ก็หลอกแดกผมปีนึงอะ
มึงโง่มึงโง่ นี่คือโฉมหน้าของคนที่ตัดสินใจล็อกเอาไม่ได้ยินคำว่าเว็บโป๊
เว็บโป